ให้ดูนะครับนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมร้อยตำรวจเอกพงศธร
ตำรวจนครบาลบุกจับกุมนางสาวชนการคนละทา
อันนี้สิบตำรวจเอก
วัย 28 ปี
นะครับ
นี่นะ
ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในข้อหาเปิดบัญชี
อันนี้เป็นเราไหม
ใช่ไหมใช่หนูไหม
ม้าให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์
นะครับ อันนี้เป็น
ที่ใช้กลอุบายหลอกโอนเงินกว่า
หมายจับศาลอาญานะครับลงวันที่ 22 พฤษภาคม
3,200,000 บาท โดยเหยื่อในครั้งนี้คือต๋องศิษย์ฉ่อย
2566 นะครับ ด้วย นางสาวชนะการซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
อดีตนักสนุกเกอร์ชื่อดังที่ถูกหลอกให้เชื่อว่าเขามีส่วนร่วมกับขบวนการฟอกเงินและการค้า
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่น
แรกตอนแรกหนูคิดว่า
ยาเสพติด โดยคนร้ายแอบอ้างเป็นนายตำรวจยศสูงใช้วิธีหลอกลวงผ่านไลน์และวิดีโอคอลสวมเครื่องแบบเสมือนจริงสร้างความน่าเชื่อถือจนเหยื่อยอมโอนเงินกว่า 10 ครั้ง
ไม่น่า มีแบบนี้เพราะว่าก็ไม่เคยดูนี้ แต่ว่า ไอ้ถามว่าเรื่องบัญชีม้าหนูก็ยังไม่ได้ถามเขาว่าหนูก็ ฟ้องอยู่หนูไม่อยากเก็บข่าวเรื่องอย่างอื่นไปใส่
มูลค่ารวมกว่า 3,200,000 บาท
แต่ทีนี้
ขณะที่นางสาวชนการอ้างว่าตัวเองถูกหลอกให้เปิดบัญชีธนาคาร
วันนั้นน่ะที่หนูเลื่อนเฟซไปเนาะ เขาก็บอกว่ามีคนทักมาว่าสนใจงานไหมเพราะว่า
โดยถูกเสนอว่าจะได้รับค่าตอบแทน 400 บาทเพื่อใช้ในการ
หนูก็เล่นโทรศัพท์เขาก็บอกว่า
ให้ดูนะครับ
ขายของออนไลน์
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมร้อยตำรวจเอกพงศธร
แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เงินตามสัญญา
อันนี้สิบตำรวจเอก
เมื่อพยายามปิดบัญชี
นะครับ
นี่นะ
ก็ไม่สามารถทำได้
อันนี้เป็นเราไหม
ใช่ไหมใช่หนูไหม
ประเด็นนี้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเตือนประชาชนให้ระวังแก๊งมิจฉาชีพที่อ้างตัวเป็นตำรวจ
นะครับ
พร้อมยืนยันว่าตำรวจตัวจริงจะไม่มีการ
อันนี้สิบตำรวจเอก นะครับ
นี่นะ
ติดต่อผ่านไลน์หรือวิดีโอคอลไม่
อันนี้เป็นเราไหม
ใช่ไหมใช่หนูไหม
ขอให้โอนเงินหรือทรัพย์สินใดๆโดยเด็ดขาดเพื่อตรวจสอบข้อมูล
นะครับ อันนี้เป็น หมายจับศาลอาญานะครับลงวันที่ 22 พฤษภาคม 2566 นะครับ
และจะไม่มีการส่งเอกสารราชการผ่านช่องทางออนไลน์
ด้วย
หากสงสัยว่าถูกหลอกหรือเป็นเหยื่อ
นางสาวชนะการซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน
ให้รีบติดต่อสายด่วน
ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่นและ
1441 ทันที